รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนิวส์ สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีนะครับ บอกเลยว่าวันนี้โอ้โห สนุกสนานมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงแรกกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ วันนี้ขอเสิร์ฟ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 ละครสั้นภารกิจของกรมชลประทาน จะสนุกสนานแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
ฝน
อุ้ยตกใจหมดเลย มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
เนาะเพิ่งมาถึงกันนะจ๊ะ
อ๋อมาถึงนะเออแล้วเออ
อ๋อ พี่สองคนนี้เป็นพี่ที่ฝึกงานที่พี่ไปฝึกงานจ้ะ
อืมว่าแต่ชื่ออะไรกันบ้างอะคะ
คนนี้พี่ฟอง ส่วนคนนี้ชื่อพี่โอม
เฮ้ยพี่เอิร์ธสวัสดีค่ะ
แล้วแม่อะอยู่ไหน
ป้าไม่อยู่อะไปบ้านป้าออนสองวันกลับค่ะ
โอ้ แบบนี้ก็มาเสียเที่ยวสิ อุตส่าห์อยากมาเจอแม่เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก็เจอมานั่งก่อนพี่นั่ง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 
อืม
ไม่ไม่ใช่ที่พี่ที่พี่อยู่นู่นไปพี่นั่งนู่นพี่นั่งนู่นอืมใส่พี่โอมนั่งนี่เลยค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า แล้วนี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยสบายดีไหม
ไม่สบายแล้วจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ยพี่โอมค่ะพี่โอมค่ะพี่โอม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 ช่วยด้วยค่ะพี่โอมพี่โอม
ฝน พอแล้ว
ขอโทษค่ะ
พี่อืม
เฮ้ยมันลืมตัวนี่ ไหนๆก็มาแล้วฝากเด็ดใบกะเพราหน่อยนะคะพี่นั่งตามสบายนะคะส่วนพี่ไม่ต้องทำนะเดี๋ยวเปื้อนไปรดน้ำต้นไม้แบบนึง
ค่ะ
ทำไปพี่อ่ะ
เอ้า รดน้ำต้นไม้ทำไมไม่ใช้สายยางล่ะ ทำแบบนี้เดี๋ยวก็หลังหักหรอก
ก๊อกน้ำน้ำมันไม่ค่อยไหลอ่ะสงสัยแม่น่าจะลืมจ่ายค่าน้ำอะพี่
เอ้าทำไมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่น้ำมันไหลน้อยไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรเหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
ผักเยอะนะเนี่ย
ใช่พี่เอาไหมคะพี่คนละอัน
อันนี้ผ้าเช็ดตัวครับ อันนี้ของพี่โอม อันนี้ของพี่ฟองครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆพี่ก็มากันเหนื่อยๆแล้วอะค่ะ ก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำข้าวเย็นรอให้กินกันนะคะ
เนาะทำกับข้าวเหรอ ให้พี่ช่วยไหม พี่ทำอาหารเก่งมากเลยนะ อย่างเชฟป้อมเนี่ยยังยกให้พี่เป็นปรมาจารย์ด้วย
จริงเหรอคะ
อืม
โอ้ย เวอร์มากครับ คุณฟอง
หรือไม่จริงชลธี บอกไปซิว่าพี่ทำอาหารอร่อยไหม
อออร่อยครับ อร่อยมากๆเลย
เชื่อไม่ได้สักคน เอางี้ เดี๋ยวพี่ช่วยทำดีกว่า เดี๋ยวให้พี่ชลธีกับพี่ฟองเนี่ยไปอาบน้ำก่อนเลย เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำเอา
อืม
ไม่ต้องหรอกค่ะ ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูทำเองระดับเชฟหมู่บ้านมาเองเนี่ย อร่อยแน่นอนค่ะ พี่ไม่วางใจได้เลย พี่ไปอาบน้ำกันเลยค่ะ พี่ไปเลยค่ะ
อืมเชฟหมู่บ้าน ไปกันเถอะครับ ปล่อยให้เชฟเขาทำฝีมือ
พี่โอมชอบกินผักไหมคะ
อุ้ยพี่ชอบกินครับ
เอ้ยอันนี้ค่ะพี่ให้ให้ เอาอีกให้อีก เอาไปหมดเลยก็ได้ค่ะพี่ให้หมดเลยค่ะ
เขาแต่ละ
ชอบเอาพี่เอาอีกให้อีกให้อีกให้อีก
ชลธี น้ำไม่ไหล พี่ว่าน่าจะแถวนี้แหละ
ไหนอ่ะพี่ฟอง
อุ้ย นั่นไงต้นตอ พี่ว่าอะไรต้องเป็นแบบนี้ เฮ้ยไปพวกเราทำความสะอาดกันเถอะ
ลุยครับ
พร้อมยัง
ถ้าพร้อมแล้วลงก่อนเลยครับพี่ฟอง
ไปก่อนเลยครับพี่
โอเค อู้เยอะมาก
ระวังนะครับพี่ฟอง มันจะไม่คุ้มเอานะครับ มา
เอ้ย
ไป อ่ะลุย อย่างนี้เลย โหขยะเต็มเลย
โอ้ เอ้ย นี่มันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ทำอะไรกันนะ ขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่ไอ้พวกหกขโมย
อ๋อไม่ใช่ค่ะคุณป้า
ไม่ต้องเถียงขึ้นมาเลย จะขโมยอะไร
เออคุณป้าครับ
เงียบขึ้นมา
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะขึ้นแล้วค่ะ
แจ้งตำรวจจับเลยนะ
ใจเย็นนะครับคุณป้า
โอ้ย
ตกลงพวกเธอมาทำอะไรกัน
คือพวกผมมาเก็บเศษไม้เศษขยะที่อุดตันในคลองอะครับ
พวกเธอไม่ใช่หัวขโมยแน่นะ
ใจเย็นนะคะคุณป้า พวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นหัวขโมยนะคะ พวกเราเนี่ยมาจากกรมชลประทานค่ะ แล้วพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้มาลุกล้ำพื้นที่อะไรไม่ดีหรอกนะคะ พวกเราเนี่ยได้รับแจ้งมาว่าน้ำไม่ค่อยไหล แล้วก็มีปริมาณไม่เพียงพอ พวกเราจากกรมชลประทานเนี่ยก็เลยพยายามมาแก้ปัญหาให้คุณป้าเนี่ยนะคะ ว่าแต่บ้านคุณป้าเนี่ยเจอปัญหานี้บ้างไหมล่ะคะ
เจอสิ น้ำก็ไม่ค่อยพอใช้
อืม
ก๊อกน้ำเนี่ยไหลน้อยน้อย เชื่อป่ะ ป้าจ่ายค่าน้ำทุกเดือนไม่เคยค้างเลยนะ เนี่ย ป้าโทรไปโวยวายนะ มันก็ไม่เห็นดีขึ้น
ก็นี่แหละค่ะคุณป้า พวกเราก็เลยเห็นว่าตรงเนี้ยคือปัญหา ก็เลยพยายามจะแก้อยู่ อย่างตรงนี้เนี่ยคุณป้ารู้ไหมคะว่ามันคือคลองซอยค่ะ คลองซอยเนี่ยคือคลองส่งน้ำที่แยกมาจากคลองส่งน้ำสายใหญ่ ก็จะมีการแยกออกมาแบบนี้เพื่อที่จะส่งน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้ทั้งพี่น้องเกษตรกรรวมถึงพี่น้องในชุมชนได้ใช้น้ำ ถ้าคลองซอยเกิดปัญหาแบบนี้มันก็ทำให้น้ำไหลช้า หรืออย่างคลองซอยแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็สามารถแยกออกไปอีกเป็นคลองแยกซอย ซึ่งในคลองแยกซอยเนี่ยก็มีหลากหลายพื้นที่ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกระจายน้ำไปให้ทุกพื้นที่เนี่ยมีน้ำใช้นั่นเองค่ะ
คลองซอยจึงมีประโยชน์ในการส่งน้ำไปตามหมู่บ้านต่างๆครับเพื่อให้ชาวบ้านมีน้ำอุปโภคบริโภคในการทำเกษตรกรรมครับแต่ถ้าคลองมีสิ่งอุดตันเป็นพวกกิ่งไม้หรือขยะแบบนี้ครับน้ำก็จะไม่สามารถส่งไปตามหมู่บ้านได้เพราะฉะนั้นน่ะถ้าชาวบ้านไม่มีน้ำอุปโภคบริโภคชาวบ้านเดือดร้อนแน่นอนครับคุณป้า
ใช่ครับ เพราะอย่างนี้ไงครับผมประเภทของคลองซอยจึงจำเป็นต้องแยกตามลักษณะครับเพราะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันครับยกตัวอย่างเช่นประตูหรือท่าปากคลองซอยและคลองแยกซอยครับ ส่วนท่อเชื่อมก็จะเป็นท่อเชื่อมทางน้ำระหว่างคลองส่งน้ำสะพานน้ำน้ำตกแล้วก็รางเทครับผมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นอาคารส่งน้ำที่จะส่งไปยังคลองส่งน้ำที่อยู่แนวสูงส่งลงมาให้กับอาคารส่งน้ำที่อยู่แนวล่างครับผมและอาคารอัดน้ำนะครับผมก็จะทำหน้าที่ในการส่งน้ำออกจากคลองส่งน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูกเป็นระยะระยะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับผมท่อส่งน้ำก็จะทำหน้าที่ในการจ่ายแล้วก็ควบคุมน้ำของคลองส่งน้ำครับส่วนท่อระบายน้ำลอดใต้คลองส่งน้ำก็จะเป็นคลองส่งน้ำที่ตัดผ่านร่องน้ำขนาดเล็กหรือพื้นที่อื่นๆครับและสุดท้ายนะครับผมอาคารระบายน้ำล้นครับผมเป็นอาคารที่ป้องกันไม่ให้น้ำที่ไหลมาจากคลองส่งน้ำเกินกว่าระดับที่กำหนดไว้ครับ
นี่แหละค่ะคุณป้าคลองส่งน้ำเนี่ยก็มีความสำคัญแบบนี้แหละค่ะ พวกเราถึงต้องมาลงพื้นที่ช่วยกันเก็บพวกขยะพวกนี้ที่ขวางทางน้ำอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคลองส่งน้ำพวกนี้เนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้เนี่ยมันก็กระทบชีวิตประจำวันของคนในหมู่บ้าน ตั้งแต่ตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันถูกต้องไหมคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองแบบนี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาซ้ำแบบนี้แหละค่ะ
ไอ้พวกที่ทิ้งขยะลงคลองเนี่ยนะเว้ยมันน่าหงุดหงิดนะ ถ้าป้าเจอเนี่ย ป้าจะเอาไม้หน้าสามเนี่ยนะ ฟาด ฟาด ฟาดพวกมันเลย
ผมว่าป้าใจเย็นๆก่อนนะครับผม เพราะว่าคลองสายนี้นะครับ เราก็ต้องใช้ร่วมกันอยู่ดีครับ
<laughs> ถูกอย่างที่ชลธีพูดครับ เพราะว่าคลองเนี้ยจะเป็นคลองที่ทางกรมเราสร้างขึ้นมา เพื่อให้มีการส่งน้ำไปให้ทางชาวบ้านเขาได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคครับ เพราะนั้นน่ะเราก็อยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลไม่ให้เกิดความเสียหายครับ แต่ถ้าชาวบ้านหรือคนในหมู่บ้านไม่สามารถดูแลได้ สามารถแจ้งมาที่ทางกรมชลของเราได้เลยนะครับ เพราะว่าทางกรมชลของเราพร้อมดูแลประชาชนครับ
อ้าวพวกพี่ไปทำอะไรกันมาคะทำไมหน้าดูเหนื่อยกันจังเลยอะ
พวกพี่ก็ไปเอาพวกเศษขยะเศษไม้ที่เข้าไปอุดตันทางส่งน้ำของหมู่บ้านออกอะจ๊ะ นี่แหละก็เป็นสาเหตุของปัญหาเรื่องน้ำที่หมู่บ้านเรากำลังเจออยู่อะจ๊ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าคลองซอยอุดตันเนี่ยนะ ก็ทำให้ไม่สามารถส่งน้ำเข้าให้คนในหมู่บ้านเนี่ยใช้ได้นั่นเองจ้ะ
ถึงจะเหนื่อย แต่ก็มีความสุขนะ เพราะว่าพี่ได้เห็นทุกส่วนที่ทางกรมเราทำขึ้น อย่างเช่น การสร้างอ่างเก็บน้ำ ประตูระบาย คลองแยก คลองซอย ทุกส่วนเนี่ยล้วนมีความสำคัญทั้งหมดเลยนะครับ ถึงจะเกิดปัญหาเพียงเล็กน้อย แต่มันก็ส่งผลถึงชาวบ้านได้ครับ
โหอย่างนี้เราก็มีน้ำกินน้ำใช้ที่เพียงพอแล้วสิคะต้องขอขอบคุณพวกพี่มากๆเลยนะคะ
อืม หิวแล้วอ่ะ
ไปอาบน้ำก่อนครับ
งั้นพี่ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ข้าวเหนียว